ผมอยากจะให้ท่านมาดูเรื่องราว ของอิสราเอลสักหน่อย พอดีวันนี้มีข่าวอิสราเอล ที่จะ เล่าให้ท่านฟังว่า อิสราเอลเป็นประเทศที่ชั้นนำ ในการ เข้มงวดฉีด วัคซีนให้ประชาชน ได้เป็นอันดับหนึ่งของดีคือซิโน ของไฟเซอร์กับโมเดอร์นา แล้วก็เป็นประเทศแรกที่ผมเคยมาบอกกับท่าน เปิดหน้ากากก่อนเลยใช้ชีวิตปกติ ตอนนี้แหยงครับ แหยงว่า จะควบคุมไม่ได้ จากเชื้อกลายพันธุ์ ของอินเดียที่ว่า Data เนี่ย แต่ของไทยนี่ใจกล้านะครับประยุทธ์จะเปิดประเทศลองฟังข่าวของอิสราเอล แต่เวลาฟังข่าวของอิสราเอลแล้วผมขอโอกาสนี้ คุยเรื่องอิสราเอลในส่วนของเขาเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีพอดี เมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยครับเขาเพิ่งเปลี่ยนนายกพอดีเลย ก็ไม่มีเวลาจะเก็บรายละเอียดมาคุยกับท่านนะครับเพราะอาทิตย์หนึ่งเราคุยเรื่องต่างประเทศทีหนึ่งเนี่ย เรื่องของอิสราเอลวันนี้ ผมเอารูป ของนายกรัฐมนตรีใหม่อิสราเอล ที่ชื่อใน นาฟตารีเบนเนต มาคู่กับคุณอนุทิน มันมีเรื่องอะไรคล้ายๆกัน แต่ว่า จะเปรียบคุณภาพเดียวกันไม่ได้นะครับคนละระดับ แต่เรื่องมันคล้ายๆกัน เรื่องที่หนึ่ง เพื่อให้พี่น้องได้รู้ความจริงซะเถอะครับ ว่า ระบบประชาธิปไตยนี่ มันมีประสิทธิภาพ แม้ประเทศจะอยู่ในภาวะคับขันอย่างไรก็ตามทีอิสราเอลนี่รบกับอาหรับมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งประเทศเขาก็ใช้วิธีเลือกตั้งนะ ต้องเข้าใจก่อน ดังนั้น ไอ้การบริหารประเทศโดยอำนาจเป็นของประชาชนนี่ มันแก้ปัญหาได้ดูได้จากอิสราเอล วันนี้ประเทศไทย อุปสรรคใหญ่ ไม่ใช่ประชาชนไม่ใช่ประชาธิปไตย วันนี้คนเกลียดอายุเท่าไหร่ก็เปลี่ยนนายกไม่ได้ คุณนาฟตา ไม่ใช่นาฟตาสิ นาฟตา รีเบนเน็ตเรียกเบนเน็ตแล้วกันชื่อมันเรียกยาก นายเบนเน็ตคนนี้ ที่ท่านเห็นในรูปเนี่ย เหมือนคุณอนุทิน เหมือนตรงไหน อนุทินเป็นพรรคที่2อยู่ในรัฐบาลประยุทธ์ นาฟตา จาก120คนนะสสในสภาไอ้หมอนี่มี7เสียงเท่านั้นเองครับ มี7เสียงเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ร่วมรัฐบาล กับเนทันยาฮูนายกเก่า เลือกตั้งแล้ว ปรากฏคนก็เหม็นหน้าเนทันยาฮูเต็มกำลัง เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำยังไงก็เป็นเขาเลยเป็นรวมเสียงส่วนน้อยด้วยกัน ทุกพรรคเห็นตรงกันว่าเอาไม่ไหวแล้ว ไอ้เจ้าเนทันยาฮูเนี่ยมันคนมันเหม็นขี้หน้ามันทุจริตถูกอัยการฟ้อง พรรคเล็กๆก็เลยไปรวมกันครับ แล้วตั้งรัฐบาลขึ้นมา คุณเบนเน็ตคนนี้ อายุ 48 49 ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลย แต่ประเทศไทยให้ ตายก็ไม่ได้ที่ผมเอาคุณอนุทินมานี่คุณอนุทินนี่50กว่าเสียงนะ เป็นที่สองในพรรครัฐบาล มีคนเชียร์บอกเฮ้ยอนุทิน ไอ้ยุทธมันเหม็นเต็มที่แล้วออกมาเลย มารวมกันฝั่งนี้เขาจะได้เทให้จะได้เปลี่ยนรัฐบาลไม่ต้องเกิดความรุนแรง อนุทินไม่ต้องตอบคำถามผมหรอกผมก็รู้ในหัวใจเพราะใครก็อ่านเกมออก ไปก็ตายสิเพราะวังเขายังไม่เอาเขาจะเอาไอ้ยุทธ ดังนั้นวันนี้การปกครองที่เกิดวิกฤต มันไม่ใช่เรื่องอำนาจเป็นของประชาชนแล้วจะมี บริหารไม่ได้นะ ถ้าอำนาจเป็นของประชาชนนี่มันแก้วิกฤตได้โดยสภา แต่วันนี้ระบบกษัตริย์ของเราต่างหากล่ะครับ <laughs> ที่ทำให้ มันแก้ปัญหาไม่ได้ มันอยู่ที่กษัตริย์คนเดียวจะเอาอายุหรือไม่เอาอายุ อนุทินมันไม่กล้าสิ ก็กษัตริย์คุมแต่งตั้งผบ.ทบ.ผบ.ทอ.ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งหมดบกเรืออากาศตำรวจแถมยังตั้งลงไปถึงระดับผู้บังคับการกองพันแล้ว พรรคการเมืองอื่นก็กลัวหมด อนุทินก็รู้ว่าถ้ากระโดดไป ไอ้พรรคต่างๆที่บอกว่าจะหนุนอนุทินอนุทินก็รู้ว่ากูโดดไปกูตายแน่เพราะเจ้า อยู่ที่อำนาจเจ้าเขาตัดสินใจ ข้อสรุปที่หนึ่งคือ อุปสรรค ต่อการบริหารจัดการ บ้านเมืองที่มีวิกฤตนี้ ไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยแต่เป็นระบบกษัตริย์ของไทยเราเนี่ยแหละครับ เป็นอย่างนั้นก็อำนาจอยู่กับท่านนี่ อันนี้จริงไหมนี่พูดกันตรงๆต้องเป็นอย่างนี้ อิสราเอลเขามีสงครามนะ ถ้าประเทศไทยมีสงครามเหรอรับรองได้ว่าทหารมันยึดอำนาจตลอดกาลเลย ก็ขนาดไม่มีสงครามมันยังอ้างว่ามีการทะเลาะกันมันเป็นหนุนหลังให้มีการเดินขบวนให้พันธมิตรให้กปปส.เดินขบวนเอาทหารถอดเครื่องแบบมาช่วยเดินขบวนเพื่อจะอ้างว่าความขัดแย้ง อ้างว่าต้องรักษาเอกภาพเพื่อจะยึดอำนาจแล้วมันยึดตลอดเลยเห็นไหม ดังนั้น การแก้ปัญหาวิกฤตของชาติไม่ได้อยู่ที่ระบบประชาธิปไตย ระบบประชาธิปไตยมันจะแอดจัสมันจะปรับตัวมันเองได้ แต่ปัญหาใหญ่คืออำนาจไม่ได้เป็นของประชาชนอำนาจอยู่ที่กษัตริย์ การจะเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวอยู่ที่ความพอใจของกษัตริย์ ไม่ใช่ความพอใจของประชาชนที่มีตัวแทนอยู่ในสภาไม่ใช่ ดังนั้นเรื่องนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่อิสราเอลมีสงครามรบกันมา 40 50 60 ปีกูก็มีประชาธิปไตยเลือกตั้งตลอด แล้วมีปัญหาเขาก็ปรับขบวนอยู่ในนั้น วันนี้นายเบนเน็ต มีแค่12เสียงเลยเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ประเด็นที่สรุปได้อีกอันหนึ่งก็คือ นายเบนจามินเนทันยาฮูคนนี้ แกมีปัญหาทุจริตมาก คนก็เหม็นขี้หน้าแก แต่แกมีเสียงข้างมากแต่ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งของสภา แกก็ต้องอาศัยรัฐบาลร่วม นะครับรัฐบาลร่วมกัน ดังนั้นวันนี้พอมีการเลือกตั้งเสร็จ เสียงก็ยังไม่ถึงครึ่งอีก ไอ้คนที่เคยร่วมกูไปแล้ว เสียงของเบนเน็ตมีอยู่7เสียงจากสภา120เสียงนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเลือกตั้งรัฐบาลกันเมื่อวันที่13มิถุนายนนี่นะครับ นี่คือหน้าตาของนาย นาฟตารีเบนเนตนายกรัฐมนตรีใหม่ ยังหนุ่มยังแน่นนะครับ นี่คือหน้าตาของนายกอดีตรัฐมนตรีที่เพิ่งหลุดไปเมื่อ10 กว่าวันมานี่นะครับ นายเบนจามินเนทันยาฮูไปแล้ว เป็นมา กี่ปีอะ นายเนทันยาฮูนี่ เป็นนายกรัฐมนตรีมา นานเท่าไหร่วะเนี่ย รู้สึกจะเป็นมาตั้ง12 ปีมั้งครับ12 ปีไม่ถึง20 ปีที่อายุอยากเป็นนะ ท่านมาดู ข่าวนะครับ นี่ เอาละผมให้ท่านดูข่าวก่อน USA Today เขาลงข่าว เรื่องราวของ อิสราเอลเรื่องวัคซีนนะครับ USA Today บอกอิสราเอลเลื่อนการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศหลังเชื้อโควิดกลายพันธุ์ สายพันธุ์เดลต้าระบาด ไอสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย มันหนักมากนะไอตัวนี้ เล่นตายกันเป็นขโยงฮะในอินเดียเนี่ย จนไม่มีฟืนจะเผา อิสราเอลเขาฉีดวัคซีนอย่างดีแล้ว แต่เขาก็ยังไม่กล้า เขาไม่กล้าเปิดเขาต้องเลื่อนไปครับ ดูนะครับเขาเลื่อนไป Newsweek เชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าได้สร้างความกังวล ให้กับอิสราเอล จนต้องประกาศเลื่อนการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศ The Time of Israel หนังสือพิมพ์อีกอันหนึ่งของ อิสราเอลเองนะครับ คือเรื่องนี้เดี๋ยวผมให้ท่านดูนิดนึงว่า ในภาวะวิกฤตเขาก็มีเลือกตั้ง แล้วในสภาเขาก็สู้กัน แล้วเขาก็เปลี่ยนนายก เพราะไอ้ตัวนายกเก่า ขอโทษ ยังดีกว่าอายุเยอะนะถ้าเปรียบเทียบนะเจอข้อหา ทุจริต ฟ้องคดี แต่เขาไม่ได้ยึดอำนาจนะ แล้วก็เขาไม่มีปัญหาเรื่อง ทุจริตวัคซีนนะ เขาไม่มีวัคซีนของพ่อนะในอิสราเอลไม่มี แล้วเขาก็ฉีดได้ตามเป้าหมายนะ แต่นี่คือความดีงามของระบบประชาธิปไตยไง ตัวแทนของประชาชนในสภา เขาไปแก้ปัญหากัน เขาใช้ระบบรัฐสภานะครับเขาไม่ได้ใช้ระบบประธานาธิบดีนะ แต่อิสราเอลนี่รู้สึกว่าเขาจะเลือกนายกโดยตรง เขาจะเลือกนายกผ่านสภานี่แหละคล้ายๆกันแต่เขาไม่มีกษัตริย์ นะครับ The Time of Israel บอกว่าอิสราเอลเลื่อนการเปิดพรมแดนรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้วไปเป็นเดือนสิงหาคม ว่าจะเปิดประเทศพอเจอข่าวเดลต้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อายุเจอข่าวเดลต้าเปิด เขาเรียกไอ้พันปากพล่อย <laughs> อายุเป็นพันปากพล่อยของจริง แล้วก็มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอย่างนั้นอย่างงี้ไม่ได้นับ120วัน แต่มึงพล่อยอย่างนี้แหละ คือวิธีคิดความเฉลียวฉลาดของมันนี่มันอยู่ในระดับต่ำมากนะไอ้ยุทธเนี่ย มันเป็นทหาร ผมเข้าใจมันไปรับออเดอร์มาจากใครมั้ง ทำให้บ้านเมืองมันต้องโฆษณาสิมันไม่ได้อยู่เพราะประชาชนนี่มันต้องให้เจ้าเขาเชื่อมันน่ะ ก็ทำท่าทำทางจะเปิดประเทศใน120วันจะฟื้นประเทศ เจ้าจะได้ดูโอ้ไอ้นี่มันเก่งเว้ยมันใช้ได้ อย่าลืมนะครับข้อมูลที่เจ้ามีกับข้อมูลที่ประชาชนมีนี่คนละข้อมูลกันนะ วันนี้ประชาชนมีข้อมูลกับอายุธนี่เป็นข้อมูลที่ไม่มีการ จ่ายสินบนนะมันไม่ได้จ่ายสินบนประชาชนนะ แต่มันมีข้อมูลของมันที่เจ้ามองมันนี่อีกภาพหนึ่งนะมันบริการเจ้าอย่างดีนะ นี่ข่าว US News ครับ เอาละเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ท่านดูนะครับ ข่าว US News ก็บอกคล้ายๆกันอิสราเอลเลื่อนการเปิดพรมแดนให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศ เป็นช่วงเวลาเดียวกัน เมื่อ10 กว่าวันก่อน CNN ก็ลงข่าว ถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศเราจะบอกโอ้ยไม่ได้โควิดกำลังระบาดแล้วไปเปลี่ยนรัฐบาลได้ไงอย่าเพิ่งเลือกตั้งสิ ต้องออกกฤษฎีกาไปก่อนอิสราเอลเขาตามระเบียบฮะ ถึงเวลาก็เลือกก็สู้กัน เมื่อวันที่13มิถุนายนเนี่ยครับ นี่มัน23 28ก็ประมาณ10กว่าวันมาเนี่ยนะฮะ อิสราเอล นายกรัฐมนตรีใหม่สาบานตน จบ กับการเกาะติดอำนาจ12ปี ของ เนทันยาฮูแล้ว ผมให้ท่านดูข่าวเขาได้รับเลือกตั้งด้วย ท่านจะเห็นว่า วิกฤตโควิดก็มี ปัญหาประชาธิปไตยก็ว่ากันไป มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นแหละครับห้ามเดินขบวนห้ามแสดงออกจับ เดี๋ยวติดโควิดนะ แล้วประกาศฉุกเฉินมันทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละ แล้วก็ปิดประเทศมันทั้งปีทั้งชาติอย่างเงี้ยเอาเลย มันถึงบอกคนละคุณภาพไง ผมถึงเอารูปเจ้า คุณอนุทินเนี่ยมาคู่กับ เจ้าเบนเน็ต เพื่อสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเขาเดินเครื่องได้ตลอดเวลา ไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี่เขามีสงครามอยู่นะ สงครามกับอาหรับอยู่นะ แล้วก็มีสงคราม เชื้อโรคอยู่นะไอ้สงครามไอ้โควิดนี่อยู่นะ ระบบเขาก็เดินหน้าไปได้ครับไม่มีปัญหา นี่ USA Today ก็ลงข่าว ในช่วงการเปลี่ยนรัฐบาล ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยครับ ดังนั้น ผมถึงบอกว่าประเทศไทยวันนี้ที่มันเดินหน้าไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ประชาธิปไตย USA Today Israel Knesset vote in new government คือสภาเขาเรียกสภาเคนเซตนะ เขาเรียกชื่อของเขาแบบนั้นนะ ก็คือรัฐสภาเนี่ยโหวตให้กับรัฐบาลใหม่ นาฟตารีเบนเนต ได้ชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี เอาละครับ นี่ก็เป็นข่าวที่ผมเก็บมารายงานให้ท่านเพื่อที่จะให้ท่านเห็น เรื่องราวของอิสราเอลเพราะไม่ได้พูดถึงเขานานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเปลี่ยนรัฐบาลเขามีชื่อว่าเป็นประเทศที่ แก้ปัญหาเรื่องโควิดได้เร็วที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดในการฉีดวัคซีน และเปิดหน้ากากก่อนประเทศอื่นหมดเตรียม เปิดประเทศเลยเพราะก่อนหน้านี้ก็ข่าวมาแล้วนะครับว่าเขาเตรียมเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ ต้องชะลอตัว เพราะอะไร ผมเก็บรายละเอียดข่าวมาให้ท่านดูนิดหนึ่งว่า เรียบเรียงจากข่าวต่างๆนี่นะครับ ทางการอิสราเอลประกาศเลื่อนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และอาจต้องยกระดับการรับมือโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า ซึ่งพบครั้งแรกในอินเดีย แม้ว่าอิสราเอลจะฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้มากที่สุดประเทศหนึ่งก็ตาม ความกังวลนี้ เขากังวลว่าอาจจะมีการแพร่ระบาด ของสายพันธุ์เดลต้า รัฐบาลใหม่ของนายเบนเน็ตนี่ จึงเลื่อนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติออกไปอีก1 เดือน จนถึงวันที่1 สิงหา นี่เป็นแถลงการของกระทรวงการท่องเที่ยว นะครับอย่างไรก็ดีอิสราเอลจะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้รับวัคซีนแล้วเดินทางเป็นกลุ่มเล็กๆจากบางประเทศเข้าแต่ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อแบบ PCR test 2 ครั้งและตรวจหาแอนติบอดีแล้ว ดูแล้วท่านอาจจะบอกเฮ้ยแล้วใครจะไปวะ ใครจะไปประเทศเขาอะ เพราะอะไร ก็มันมีสงครามตลอดเวลา แต่แน่นอนนะคนจะไปก็มีเช่นคนจะไปทำงานหางาน มี ตอนนี้เขาก็เลื่อนไปก่อน ผมเอาเรื่องราวของอิสราเอลมาเล่าให้ท่านฟังเพราะเป็นประเทศที่ ถือว่าเป็นประเทศเล็ก นะครับและมีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนว่า แม้จะมีสงครามมีวิกฤตต่างๆระบบประชาธิปไตยก็เดินได้ ดังนั้นใครที่อ้างว่าประเทศเรามีวิกฤตจึงต้องยึดอำนาจ ไอ้นี่มัน แถทั้งนั้นแถ วันนี้ก็ยิ่งเห็นชัดแล้วทำให้บ้านเมืองหนักขึ้นไปอีก เอาละเดี๋ยวเรามาดูข่าวอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมบอกว่า เจ้านอกเขาทำอะไรที่จะบอกให้เจ้าไทยรู้ว่าควรต้องทำ